ครัวมั่วซั่ว Messy Kitchen ค่ะ อยากให้แม่เห็นคลิปนี้หนูนะ อุ้ยใส่ได้ไงวะ
เห็นอุ้ย
อุ้ย อุ้ยดูเซียนอันนี้เอาไปลงไฮไลท์ได้แล้ว ปอกยังไง <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวมั่วซั่ว Messy Kitchen ค่ะ เย้ รายการใหม่ของทางช่อง K11D House นะคะ ก็จะเป็นตามชื่อรายการเลยค่ะ ครัวมั่วซั่ว แต่เรารู้แค่ว่าเราจะทำอะไร แต่เราไม่รู้สูตรว่าต้องทำอะไรใส่อะไรบ้าง คือเอาแบบความรู้เท่าที่มีมาทำกัน แล้วก็มี challenge ด้วยเพิ่มเติมในระหว่างที่เราทำเนี่ยก็จะมีวัตถุดิบเพิ่มเติมหรือว่า challenge อะไรอื่นๆเพิ่มเข้ามานะคะบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนค่ะ enjoy วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูแฮมเบอร์กกันนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าในชีวิตนี้หนูไม่เคยทำแฮมเบอร์กค่ะ ไปเริ่มกันเลยว่าจะรอดหรือไม่รอด มา ลุ้นหวยมาก
มาแล้ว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 
มาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรโหฮะ ปกติก็ไม่รอดอยู่แล้วอะปิดตาทุก10 นาที โอ้โหไปเริ่มกันเลยค่ะ มารอดูกันว่ารอดหรือไม่รอด หรือจะร่วง หรือจะเละ หรือจะอะไรปะ โอเค อันดับแรกเราก็มาเรียนรู้วัตถุดิบกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นเนื้อ วัวค่ะ บีฟ อันนี้เนื้อหมู นม ซอสมะเขือเทศ ข้าว เกล็ดขนมปังค่ะ แล้วก็ไข่สดที่กินดิบได้ อันนี้อะไรเนาะ น้ำตาล เกลือค่ะ <laughs> อันนี้น่าจะเนี่ยซอสพอนสึหรือเปล่า แล้วก็เนย แล้วก็พริกไทยค่ะ อันนี้อะไรเนาะ อันนี้หัวไชเท้า อันนี้ หัวหอม หัวหอม
กระเทียมหรือเปล่า
ไม่ใช่ หัวหอม โอเคค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย
คิดว่ามันจะออกมาแบบอลังการขนาดไหน
หนูว่าระดับมิชลิน5ดาว นี่ รอดูเลยว่าเป็นยังไง
แล้วเราจะมีการทำแยกเนื้อแยกหมูด้วยใช่ไหม
ไม่รวม
รวม อ๋อ รวมเพื่ออะไรอยากรู้เหมือนกัน
ที่หนูดูเหมือนกินเบอร์เกอร์ที่แบบต้องมีไขมัน 40 แล้วก็เนื้อ 60 หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้ 70 30 หรือ 60 40
มีการรวมกันเกิดขึ้น
รวม mix ให้มันมีความจุยซี่
เรามาเริ่มกันเลย
ตามน้ำปะ เริ่มเลยมาหนูคิดว่าต้องทำเนื้อก่อน ซึ่งที่เคยดูมานะ
แป๊บนึงนะ
ทำเนื้อ
เขาทำเนื้อก่อน
ทำในส่วนของเนื้อส่วนที่หนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยอันแรกปอกหัวหอมก่อนเลย
ต้องใช้เยอะไหมคะหัวหอม
วะ อยากกินเท่าไหร่ใช้แค่นั้นนะคะคือต้องปอกหัวท้ายไหมอะ <laughs> คือเอางี้นะ เป็นศูนย์อะไม่เป็นไรลงมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ไม่ยากไม่ยากไม่ง่ายเขาปอกกันอย่างนี้เลยปะคือตอนนี้ในหัวหนูแบงค์อะแล้วเราก็ซอยหอมทำยังไงเนาะหั่นครึ่งเหรอ
เอาที่น้องเคยกินเอาที่น้องเคยกิน
ลืม <laughs> หั่นครึ่งก่อนเหรอ
จับมันๆทำไง
จับมัน
อ
<laughs> มันเกิน
ร่อยแน่
ใช่ปะวะ
ออกแรงลูกออกแรง
หนูว่าหนูก็ดูรายการมาบ่อยนะทำไมหนูไม่ได้วะ
ในรายการที่หนูดูมันเป็นยังไง
Hell's Kitchen อะไรเงี้ยค่ะ
เขาแบบว่ามีสูตรนี้หรอ
ไม่ใช่เขาด่ากันค่ะ <laughs> หนูหั่นอะไรอะเอาแบบซอยๆเล็กๆเหรอ
เอาไปเถอะ
อย่าว่ากันนะคะคนเรามีผิดพลาดกันได้อย่าให้แม่เห็นคลิปนี้หนูนะหนูโดนนะอันเนี้ยแบบว่าเอ้ยไม่เคยเข้าครัวเลยเหรอใช่ถูกไหมไม่รู้เอาเลยต้องล้างไม่ต้องล้างไหมล้างเหรอ โอเคค่ะกลับมากันต่อเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้ล้างหัวหอมเราก็เลยต้องเอาที่หนูหั่นสี่แฉกเนี้ยไปล้างแล้วมาทำใหม่กันมาเริ่มกันต่อเราใส่ถุงมือแล้วเพราะว่าเมื่อกี้หนูไปจับเมื่อกี้มีคนมาสอนหนูหั่นอันนี้ก่อนอันนี้ระวังนิ้วด้วยนะคะหมายถึงหนู ระวังนิ้วด้วยเฮ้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 ยแล้วก็อย่างนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยโรงพยาบาลใกล้ฉันเลยตอนนี้
อันนี้น้องจะใช้หัวหอมเยอะไหมลูก
ไม่เยอะค่ะเพราะว่าเราจะเอาไปใส่ในเหลือแค่นี้พอไหมอะไม่รู้เราทำกี่ชิ้นพวกพี่กินด้วยไหมคะ <laughs> ทุกคนดูแบบว่าพี่กินด้วยหนูสามารถได้อีก
10 นาทีแล้วค่ะ
เฮ้ย
ถึงเวลา challenge ค่ะ
เอาละแล้วกับมีดด้วย ปิดตาทำต่อ
ลองงมก่อนค่อยๆงมก่อน สิ่งนั้นคืออะไรช้อนหรือเปล่า
มี ดค่ะ
นี่ค่อยๆนะ
หมูสับหัว
โอ้ระวังมือระวังมือมือออกเอามือออก
แค่นี้ก็พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
เราทำชิ้นหนึ่งก่อนไหมแล้วค่อยว่ากัน
ได้ ทำชิ้นหนึ่งก่อนแล้วทำยังไงต่อ
จะเอาเนื้อชามใส่เนื้อเลยไหมใส่ถุงมือก่อน
เราเอาเนื้ออะไรนะ เนื้อวัว60กับเนื้อหมู40เป็นไขมัน40
นิ้วโป้งหนูอยู่ไหนอะใครก็ได้ช่วยหนูหน่อย
ช่วยได้นะแต่มีภารกิจแรก
เอาหนูกลัวหรือลองเลยหลังจากลองเปิดตาดีกว่าเดี๋ยวมาลองเปิดตาหนูหานิ้วโป้งมาเจอนี่เจอแล้ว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  เอาชาม
ชามลูก
เมื่อกี้อยู่ไหนอันนี้
อันไหนหมูอันไหนเนื้อหนูว่า
<laughs>
อันนั้น
อันนี้ ทำสีได้
อันนี้อะไร นี่เขามีพริกเขามีพริก
เฮ้ยอันนี้วัว60เราต้องกะอะไรเงี้ยกะเอานะ วัว60เอาสักกำปั้นหนึ่งโอ้เอามาแล้วก็อุ้ยแต่อ๋อต้องใส่นี่ก่อน เท่านี้
อันนี้คิดว่าน่าจะประมาณ 60-40 ใช่ไหม
ประมาณชิ้นหนึ่งหนูกินเองคนเดียวไม่มีใครป้อน
เอา ครบเวลาแล้วเอาก่อน
หยิบเดี๋ยวเยอะจังแล้วเราก็ใส่ จับนี้เลยใส่เขาเรียกนะหัวหอมที่เราหั่นซอยมา ลงไปใน อันนี้แล้วก็โรยเกลือพริกไทย
ใส่เยอะไหมใส่เยอะไหม
<laughs> นิดนึงให้แบบพอประมาณ
ติดเค็มหรือเปล่าปกติเราอะ
หนูติดจืด
ปกติเรากินอาหารรสไหน
รสอร่อย <laughs> อันนี้เปิดยัง
ก็ยัง
<laughs> โห ให้เขารู้ว่าเราใหม่จริงเพิ่งซื้อมา
ว่าเราใหม่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถ้าหล่นนะ
หล่นก็จะเป็นคนติดรถเข็นอุ้ย
อุ้ย <laughs> หนูชอบกินเผ็ด แล้วเราก็มาใส่ได้ไหมวะ ตอนนี้เราใส่ หัวหอมซอยเกลือพริกไทยแล้วก็เนื้อหมู40เนื้อวัว60แล้วก็มาขยำขยำให้เข้ากันนะคะ
เราต้องใส่อะไรอีก
ต้องใส่
เกล็ดขนมปัง
เกล็ดขนมปังใส่ตอนที่ปั้นๆแล้วอะหรือเปล่า
เอาดีๆเอาดีๆ
ก็ขยำก่อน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 น่าจะเข้ากันแล้วมั้ง เลอะมากอะเราเลอะมากเลยอะเราต้องใส่เกล็ดขนมปังเอาเกล็ดขนมปังเอาเลยเอาขนมเกล็ดขนมปังผสมกับนม ให้แฮมเบอร์กของเรามีความกรุบกรอบหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะว่าอัตราส่วนเท่าไหร่ไม่มีแล้วแต่ตามใจทำอาหารไม่มีผิดถูกเหมือนศิลปะค่ะ
กลัวนมหมด
<laughs> ถูกปะเนาะไม่ใช่ไม่น่าใช่ละมันไม่น่าใช่อะมันต้องชุ่มๆปะทุกคนเริ่มแบบ
น้องอยากได้ตัวช่วยไหมอ่ะ
อยากได้
อยากได้หรอแต่ว่าน้องต้องทำภารกิจให้พี่นะ
อยากได้ ได้ค่ะมา อ่ะ 3 2 1เลย
โอ๊ะมาถึงก็เข้า
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวเขา
ลอง
โอ้ฟ้า
คนสนใจ
เรา พอใจยังคะโอเค มาไปเลย10 วิเริ่มเลยตอนนี้ด่วนๆเลย
หนูหาไม่เจอเลย หนูขอ1 นาทีอ๋อเจอแล้ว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 นำเกล็ดขนมปังผสมนมจืด2ช้อนโต๊ะโต๊ะไอ้เกล็ดขนมปังนิ่มโอเคแล้วก็อะไรอะใส่ภาษาไม่เรียนว่าชิ้นใหญ่มาจากกระด้าง โอเค
ก็คือที่หนูดูสูตรมา หนูไม่รู้ว่าสูตรเหมือนกันไหมนะ เพราะว่าที่หนูดูมาเขาบอกว่าให้เอานมมาใส่เกล็ดขนมปัง2 ช้อนโต๊ะ เพื่อที่จะให้มันมีความแบบนิ่มๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใส่ไข่ ใส่หัวหอม แล้วก็ใส่เกล็ดทุกอย่างผสมกัน แล้วก็ปั้นๆๆๆแล้วก็เอาไปทอด ครับตามนั้นมาลองทำกันเลย
เก่งมากแต่ก่อนจะใส่ทุกอย่างรวมกันเปิดตัววัตถุดิบลับ
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ เอาเลข2ค่ะ เปิดเลยใช่ไหม
สิ่งใด
วาซาบิ อุ้ยวาซาบิง่ายหนูรู้วาซาบิสึวาซาบิเดสวาซาบิกุดาไซ เราตอกไข่ก่อนนี่เซียนตอกไข่มือเดียวทำเซียน ไข่ใส่ไข่ลงไปนะคะหนึ่งหนูสามารถใช้มือนี้ได้ไหม เอ้ยเขาเมาส์กัน <laughs> เขาเมาส์กันว่าหนูทำผิดไม่รู้หนูทำไปก่อน ทำอาหารไม่มีถูกผิดเชื่อมั่นมั่นใจในตัวเอง
อันนี้หนูขยำอะไรลงไปแล้วบ้างลูก
มีในนี้มีไข่ไก่กับเกล็ดขนมปังค่ะแล้วก็มีเนื้อที่เราทำมาตั้งแต่แรก
เราคาดว่าเราจะเอาวาซาบิใส่ตอนไหน
ใส่ตอนที่ปั้นค่ะนี่เป็นแบบสอดไส้แบบว่า
ปั้น แฮมเบอร์กสอดไส้อย่างนี้หรอ
ใส่ชีสอะไรอย่างนี้แบบว่าข้างในมีชีส
เราก็เลยเปลี่ยนเป็น
เป็นวาซาบิแทนสูตรเราไม่มีตายตัวเราเลย
อันนี้คือเรากำลังจะทำอะไรคะ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันเหลวเกินไปก็เลยจะใส่เนื้อเพิ่มเพื่อเพิ่มให้มันเหนียวมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวมันปั้นไม่ได้เอาประมาณนี้หนึ่งแล้วก็เนื้อวัวเอ้ยเนื้อหมูเนื้อวัวอะไรครึ่งครึ่งครึ่งพอแล้วก็ขยำ
อุ้ย 10 นาทีแล้วค่ะคุณพี่
ระหว่างนี้ถ้าเราใส่เนื้อเพิ่มเราก็ต้องปรุงเพิ่มเกลืออยู่ไหน
ชิมไหมชิมได้นะ
ไม่ชิมเราใส่เลยเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยไม่ใช่อุ้ยหนูเสียวมันเป็นน้ำแบบจิ้ม
ดูสิ แล้วมือสั่นมาก
ไม่กล้าเอ้ย
ใช่ไหม
มีช้อนไม่ใช่อ๋อใช่หูแล้วกะไงเนี่ย
อุ้ยหนูหยิบไหมลูก หนูหยิบไหม
อุ้ยมือหนูเปิดไม่เป็นไรเดี๋ยวโดนความร้อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูกินเอง
ไปกินคนเดียวคนอื่นไม่ต้องกินนะ อยู่ไหนเนี่ย
เราจะใส่กี่หยิบคะ
สองหยิบพอค่ะไม่เค็มมากเพราะว่ามันมีมือหนูผสมมาด้วยแล้วก็พริกไทย
เขาแม่นเขาแม่นเลยนะ
โต๊ะ <laughs> ข้างหลังโอเคประมาณนี้แหละเอาอีก
เอ้ย
ไม่รู้ว่าหล่นหรือยังด้วยซ้ำแต่มีเสียงนะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอโรยอีกถ้ามันไม่อร่อย อุ้ย
เอาวางข้างๆหนูก็ได้ลูก
เอาวางนี้ก็ได้ โอเคแล้วก็ขยำค่ะ
เอาเคครบ1 นาทีแล้วค่ะ
โอเคมา แล้วก็ใส่ถุงมือหนึ่งจริงๆอยากใช้มือนะใส่ถุงมือดีกว่าเพื่อถูกหลักอนามัยหยิบมาสักกำปั้นหนึ่งเยอะไปมั้งเนาะเอาแค่นี้พอก่อน มันดูเหลวมากอะ
นี
เฮ้ยดูมา
่ นี่คือเราทำเพื่ออะไรคะ
ให้มันแน่นค่ะเนื้อแน่นเนื้อแน่นอุ้ยเรายังไม่ได้ใส่วาซาบิเราต้องใส่วาซาบิก่อนแหวกแหวกก่อน
วาซาบิของหนู
เราก็แหวกทำเป็นรูก่อน ใช้นิ้วน้อยได้ไหมนิดนึงนิดนึงอุ้ยแล้วหนูกินเองนี่
ใช่
อะไรก็ได้เดี๋ยวเขาหาว่าแบบน้อยเกิน
เรามันอยากไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
เรามันอยากไม่ได้เรามันอยากไม่ได้
แล้วปกติชอบไหมวาซาบิ
ชอบตอนกินกับซูชิเฉยค่ะ อุ้ยดูเซียนอันนี้เอาไปลงไฮไลท์ได้แล้วนี่เซียนได้แล้วอันนี้เป็นชิ้นแบบว่าใส่วาซาบิลงไปเราใส่จานกัน
แล้วเอาไหน
ตอนทอดเปล่า
อยากได้ตัวช่วยอีกไหมคะ
<laughs>
น้องอยากได้ตัวช่วยอีกหรือเปล่านะ
ไม่เอาหนูไม่ทำละ <laughs> ใครรู้บอกด้วยนะคะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนูอยากได้ตัวช่วยเหรอลูก
หนูอยากได้ตัวช่วย
เอาไหม
เอา Ending Fairy เหรอ
ใช่ไหนขอดู Ending Fairy Start
<laughs> โสดเต้นอยู่หนึ่งสองค่ะ
อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ อืม
โอเค
อันนี้เหนื่อยจริง นี่ง่ายๆง่ายๆมา
10 วิค่ะในการเปิด
10วิเริ่ม
หนึ่ง สองสามขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยลงมาลงมาเฮ้ยเดี๋ยวขึ้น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 เฮ้ยมาทำอะไรอ่ะไม่เขาบอกเอ๊ะ
9 10
โอเค
โอเค
แล้วเนยมันทำอะไรไม่รู้
คือน้องดูเฉลยเมื่อกี้แล้วมันมีบอกไหม
ไม่มี <laughs> เอาทำ2ชิ้น original กับว่าใส่วาซาบิ
เราจะต้องมีการตั้งชื่อนะแสดงว่า2ลูกนี้เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่า
ใช่เป็นจิกกระจุก
อุ้ยน้องจิกกับน้องจุก
น้องจิกกับน้องจุก
คนไหนน้องจิกคนไหนน้องจุกเราต้องมีสังเกต
คนนี้น้องจิกอันนี้จุกไปเรื่อยมาก เฮ้ย <laughs> เนื้อผสมกันวิไลใช่ไหมเซ คือมันจะโดนกันอะนี่ได้อยู่อ่ะนี่เอา2ชิ้นก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน
step ต่อไปทำอะไรคะ
ทอดค่ะตรงนี้แหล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 ะเปิดได้เลยใช่ไหมเราใส่น้ำมันน้ำมันไหนน้ำมันนี่ ทำไมตัวหนูเปิดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ใส่เยอะไหม
นิดนึงอ่ะให้แบบว่าคลุกคลิกน้อยไปไหม เราก็ใส่เลยเอาชิ้นไหนก่อนนะ เฮ้ยหนูต้องใช้ถุงมืออะน้องจิกช่วยหน่อยอะไรเลยมีคนบอกมา ได้กลิ่นไหม
เฮ้ย
<laughs> ดูก่อนชิ้นแรก
เฮ้ยถึงเวลาต้องทำ challenge ครับผม
เฮ้ย
รอไปก่อนไหมครับ
ลืมเกลือลืมโรยเกลือพริกไทย
เดี๋ยวก่อนเลยครับผม challenge ครับผม
ลืมโรยเกลือ เมื่อกี้หนูใช้มือแล้ว
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
โรยเกลือพริกไทยเพิ่มความ อร่อยกลิ่นไม่หอมเลยอะช่วยด้วย
น้องโรยนอกกระทะทำไมอะลูก
ใช่หรอ ขึ้นยังอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกนอกกระทะไปแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
อยากเห็นสเต็ปร่อนค่ะ
เมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
หัวร้อนหัวร้อน
เป็นไงบ้างกลิ่น
กลิ่นเหมือนอยู่ญี่ปุ่นนะหมายถึงหนูฉีดน้ำหอมญี่ปุ่นมา1 นาทีแล้วเราก็รอ
นี่
เอ้ยโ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 อ้ยกระเด็นกระเด็นโอ้ยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จครบแล้วเหรอ อุ้ยหอมนะคะเนี่ยทำเป็นเล่นอาจจะอร่อยก็ได้ใครจะรู้กลับอีกรอบไหม อุ้ยเฮ้ยดูดีมีระดับแต่ว่าอันนี้เราก็รอสุกเพราะว่ายังไม่สุกเลยเราต้องเอาให้สุกนะคะเพราะว่ามันมีเนื้อหมูด้วยปกติมันต้องไม่ไหม้ไหมอะ
แปลว่าไม่ข้างนอก
เสียวไม่สุกอะเสียวอย่างเดียวเลยいらっしゃいませどうぞはいございますอันนี้อย่าเปิดส่งคลิปให้เชฟดูนะคะโดนด่าทำผิดหมดวันนี้น่าจะได้แล้วมั้ง
อันนี้ทอดไปกี่อันแล้วคะ
อันแรก สุกอย่างนอกสามารถผ่าดูได้ไหมอะเอาก่อน เฮ้ยแต่อันนี้มันเป็นชิ้นที่นี่อ่ะอันนี้ค่อยว่ากันชิ้น เราก็ทำต่อเลยเปิดไงอ่ะอ้าวนี่ปิด
เอ้า เฮ้ยทำบ่เนาะทำไงอ่ะ มันไม่ขึ้นไฟให้
A few moments later.
นี่แล้วก็รอใส่เนยลอง test ระบบก่อนเลยไม่รู้เขาใส่ตอนไหนใส่ตอนนี้แหละอุ้ยหิวแล้วว่าอยากลองชิมอร่อยไหมไม่รู้ อุ้ยหอมเนย เดี๋ยวลองผ่าดูก่อนสุกไหมเดี๋ยวลองผ่านี้ดู
เอาปอกเอาปอก
อ๋อ
ลองมีดบาด
เรามาผ่าดูข้างในก่อนว่าสุกไหมโอ้ผ่าเห็นอันนี้เลยอะอย่างเยอะเลยอะวาซาบิอะสุกไหมอะอุ้ย น่ากินมาก
อยากชิมไหม
ไม่เอาอันนี้มันมีวาซาบิ เหลือทำซอสเขาเรียกว่าซอสเลยนะพอนสึกับมะเขือเทศผสมกันหัวไชเท้านี่แหละทำยังไง <laughs> ทำยังไงอันนี้ทำยังไงใครรู้บอกด้วยนะคะพิมพ์บอกข้างล่างด้วย
3 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว ไม่เสร็จง่ายๆนะ
อุ้ย ไม่มีใครเห็น หอมเนยมาก
ถูก ถูกถูกอันนี้ถูกมาก
อะไรอยากรู้ไหมเขามามอยกันว่าใส่เนยตอนไหนเนยมาไหม
ขั้นตอนที่1สับหัวหอมใหญ่เสร็จผัดกับเนยแล้วค่อยผสม ไม่เป็นไรเรามันขั้นตอนสุดท้ายอยู่แล้วไง เรามันเริ่มใหม่อยู่แล้วไง
อันนี้เดี๋ยวเอามาทำซอสนะคะก็จะมีมะเขือเทศเข้าได้นะคะแล้วก็ซอสพอนสึแล้วก็หัวไชเท้าจะเอาหัวไชเท้ามาขูดๆแล้วก็ใส่ไข่ด้วยถ้าใครแบบว่าอยากกินไข่เอาอันนี้สุกก่อน คือมันสุกนานเนาะไม่หอมอ่ะหอมพริกไทยมากเลยอะเพราะว่าชิ้นนี้ลงพริกไทยเยอะหิวอ่ะอยากกินเลยอะได้ปะแต่มันมีวาซาบิอะชิมก่อนชิมก่อน แต่เนื้อไม่ค่อยฉ่ำเลยอะโหไม่เลิศ เหมือนไม่สุกเลยอะอันนี้สุกไหมอะ
แล้ว ลองกินก่อนลองกิน ไม่ ไม่ ยังไง ไม่เรียบร้อย
<laughs>
หูดับไปแล้วรสชาติเป็นไงคะ
จืดอ่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงมาลองชิมไหม
หรือจริงๆเขาเอาไว้กินกับซอสหรือเปล่า เออมันต้องใส่
เอออุ้ย
ระหว่างรอเราทำซอสนะลูก
เพราะว่ามันใช้เวลาสุกเพราะว่ามันมีเนื้อหมูด้วยมาอันดับแรกเรามา ปอกยังไง
เฮ้ย ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
หนูเคยปอกแครอทนะแต่ว่ามีดบาดอ่ะอุ้ย เนื้อมายัง หรอกถ้าไม่แปลว่าอร่อย
มายัง
เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคเอาไปล้างมาดูเนื้อดีกว่า เฮ้ยมันสีมันไม่ค่อยสวยเลยอะเพราะว่ามันแห้งไปแล้วอะไรมันไม่ค่อยจุ้ยหรือมันต้องเอาขึ้นเลย โอเค
มาหรือยังคะเชฟ
ฝน ไม่ทำยังไงอะ นี้เหรอ ใช่เหรอ
เนี่ยด้านไหนลงอ่ะต้องใช้เยอะขนาดไหนเนี่ย
อุ้ยทำอะไรกันเนี่ย โลนึงค่ะเพื่อความนัว น่าจะพอละมั้ง โอเคประมาณนี้ อุ้ยสีได้อยู่ เอาพักไว้ในนี้กัน
ซอสใช่ไหม
ทำซอสใส่
อุ้ยต้องทำ challenge แล้วนะคะ
ปกติก็ยากอยู่แล้วปิดตาอีกคนเรา
มาเราต้องใส่อะไรคะในซอส
ต้องใส่ ซอสพอนสึกับมะเขือเทศผสมกันแล้วก็มีไชเท้าซึ่งเราขูดแล้วงั้นเราจะใส่พอนสึกันแต่ว่าพอนสึอยู่ไหน พอนสึเปลี่ยนไปนะอันนี้ปะ ต้องชิมหรอ
ดมไหมดมไหมดมไม่ต้องรู้
อันนี้แหละ ช้อนหนึ่งก่อนนะอันนี้ใช่นี่ที่หนูขูดปะเนี่ย ใช่ ใส่หนึ่งช้อน <laughs> เข้าปะเนี่ยใส่อีกช้อนหนึ่งแล้วกัน โอเค มะเขือเทศมาใส่มะเขือเทศค่ะ
ใส่อะไรอีก
นี่ประมาณ1 ต่อ 1เสียวอะเราสามารถใช้ช้อนนี้ได้ไหม
มือจานแล้วน่ะ
โห อุ้ย ขอโทษค่ะ เดี๋ยวค่อยเติมก็ได้ไม่รู้สึกไม่มีซอสมะเขือเทศอยู่ในนี้เลย เฮ้ย ได้ยินเสียง1 นาทีนานนะคะ
ไม่เข้าปากด้วย
โอ้โห
ซอสต้องทำใหม่ไหมหรือต้องปรุงเอา
ซอสต้องทำใหม่ค่ะทำใหม่เลย
จริงๆซอสต้อง
ผมไม่รู้เหมือนกัน ที่จริงเขาต้องเอาไปผัดกับกระทะปะหนูจำได้ว่ามันต้องเอาไปลงกระทะก่อน อยากได้ตัวช่วยค่ะ
ต้องเอาไปใส่กระทะ
เอ้ยไม่ต้องนะหนูไม่เอาตัวช่วยแล้ว
อยากจะช่วยไหมจะช่วยหน่อยไหมอยากจะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมีคนบอกแล้วเห็นไหมหนูจำได้ที่จริงเขาใส่ซอสที่หลังนะแต่เราทำใหม่ไหมไม่เอาละอันนี้แหละ
เดี๋ยวน้องเติมเอาไหมเติมเอาได้ไหม
เฮ้ยแรงไปเพราะว่าเพิ่มนิดนึงแล้วเปล่าเฮ้ยดูเซียนดูเซียนดูเซียน
รสชาติมันคิดว่าควรจะออกมาเป็นยังไงคะ
เค็มๆเปรี้ยวๆ <laughs> กำลังคิดอยู่มันเป็นยังไงเนาะมันต้องข้นๆอย่างนี้แหละแล้วก็ต้องชิม เดี๋ยวหนูไปเปิดร้านอาหารนี่นะคะแฮมเบอร์กทุกคนมาอุดหนุนกันได้รอนะคะ
ชื่อร้านอะไรคะ
มั่ว
อร่อย
<laughs> ยัง
ยังไงรสชาติมันยังไงเดี๋ยวเล่า
ผมไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย <laughs> อ่ะพอแล้ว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 เราได้ข้าวมาแล้ว เราก็เอา อันนี้คือเนื้อ3ชิ้นที่เราทำเอาชิ้นนี้แหละที่จริงมันต้องฉ่ำๆนะแต่ว่าอันนี้แห้งไปหน่อยค่ะเพราะว่าไฟมันแรงเฮ้ยเอาชิ้นเดียวพอชิ้นนี้ก่อนแล้วก็ราดซอส เลย เฮ้ย
ได้นะได้นะ
ปิดความไหม้ไว้ซอสเยอะไปปะไม่เป็นไรหรอก อิตาลากิมาสโดโซ โอเค เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็ข้าวหน้าแฮมเบอร์กสูตรครัวมั่วซั่วนะคะหลังจากนั้นเราก็ต้องชิมใช่ไหมคะ
วันนี้เรามีชื่อเมนูก่อนไหมชื่อน้องไหม
เพิกแบมค่ะ
เลิศเลิศ
เลิศเลิศเรามาชิมกันเลยหนูอยากชิมอ่ะหากินเนื้ออย่างเดียวได้ปะ กินอย่างนี้แล้วได้ไหมแบบว่ายังไม่กินข้าว
เราชิมก่อนชิมก่อน
อุ้ย
อร่อย
ยัง <laughs> สุกนะคะทำมันเล่น เริ่มเลย
ยังไงคะ นี่ ยังไง
ไม่ยากให้ได้
ใช้ได้คือ
หนูหิว <laughs> ซอสเปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึงแต่เนื้อมีกลิ่นแบบว่ากลิ่นเนื้ออยู่แล้วอะเห็นปะบอกตัวคนชิม
เกมหันมาพูดกับกล้องเลยค่ะรสชาติมันเป็นยังไงคะ
ขอเรียกขอเรียก
อะไรนะกล้อง เป็นยังไงคะ
ใช้ได้
ไม่ใช่ได้มันไม่แย่
ได้ได้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ซอสเยอะก็เลยแบบออกเค็มนิด
รสชาติเป็นยังไง
เค็มๆเปรี้ยวๆ
นึงเค็มเค็มเปรี้ยวๆรวมๆโอเคเนื้อโอเคนะ
เนื้อโอเค จริง
อร่อยอร่อยอร่อยผ่าน
เอาไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อหนู
ไหนแล้วเราจะตอกไข่ไหม
อ่ะเราลองตอกไข่
เป็นไข่แดงดีกว่า นี่โอ้ยเขามีชั้นเชิง
ดูขอบเดี๋ยวดูขอบไข่ก็ดี
นี่
นี่ปะ
เฮ้ยเซียนเซียน
แสดงว่าเคยตอกไข่แบบนี้เหรอ
ไม่เคยครั้งแรกเฮ้ย ของจริง
ยังไงยังไง
มือสั่นอะ
นี่ เป็นไงล่ะไข่กิ้ง
อุ้ยอันนี้ไข่อุ้ยอุ้ยไข่แตกแล้วอะโอเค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 ซี่เบิ่ง กินพร้อมกับข้าว อืม ดีเลยลอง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  <laughs> เผื่อทุกคนไม่เชื่อ
อืม
เห็นไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้นนัวขึ้น แต่ยังใช้คำว่าอร่อยไม่ได้นะคะใช้ได้พอ เฮ้ย
ไหนลองอันที่โดนทำโทษ
อันนี้ที่เราทำโทษมาเฮ้ยแต่เราซอสแล้วหมดแล้วอะดิไม่เหลือนิดนึง
น้องผิกน้องผิก
โอเค ส่วนอันนี้เป็นชิ้นที่โดนทำโทษนะคะไหนๆก็โดนทำโทษแล้วเราก็กินให้ดูเลยครึ่งหนึ่งเขามีวาซาบิอยู่สอดไส้วาซาบิ อร่อยเหรอ
โดนวาซาบิบ้างโดนวาซาบิบ้าง
เดี๋ยว โอเคค่ะทุกคนคะเป็นไงกันบ้างคะกับแฮมเบอร์กเฮิร์กแบมของหนูนะคะว่าเป็นยังไงก็ตามนั้นนะคะก็ วันนี้รู้สึกอะไรใหม่ๆมาก joy ๆมากอาจจะต้องไปเรียนการหั่นเพิ่มนะคะแล้วก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับพวกผักผลไม้เพิ่มนะคะเพราะว่าหนูจริงๆหนูไปเดินตลาดบ่อยนะแต่ว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคืออะไรสนุกหรือไม่สนุกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะหรือว่าใครอยากจะให้หนูทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกหนูได้เลยนะคะข้างล่างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง K1D House นะคะแบบว่าแล้วก็ขอฝากรายการนี้ด้วยนะคะชื่อว่ารายการครัวมั่วซั่ว Messy Kitchen นะคะก็ขอฝากด้วยนะคะทุกคนแบบว่าดูความมั่วของหนูต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงความสนุกสนานจะเป็นยังไงต่อไปก็ฝากด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคน